สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าประเทศแตกแยกหนักขึ้น เพราะศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ เมื่อเปรียบเทียบการเลือกตั้งเมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว จะเห็นภาพดังนี้ การเลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภา นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ลงแข่งขันกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทย โดยมีกกต.และศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ร่วมกันเป็นกรรมการตัดสิน ส่วนการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยุบสภา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทยลงแข่งขัน แต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ ปฏิเสธการแข่งขัน กกต.โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายสมชัยศรีสุทธิยากร ทำตัวเป็นคู่ต่อสู้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และผู้สมัครพรรคเพื่อไทย โดยมีศาลรัฐธรรมนูญเป็นกรรมการตัดสิน ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ ก็ไปร่วมกับม็อบกปปส แยกกันคนละมุม คอยเอาไม้ตีขานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยอยู่ข้างเวที และในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแพ้ฟาวกกต.โดยการสั่งให้การเลือกตั้งของคน ยี่สิบ ล้านคน เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโมฆะ ดังนั้น จึงมีคำถามที่จะต้องถามศาลรัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพราะเหตุใด ศาลรัฐธรรมนูญ จึงมาเป็นผู้ตัดสินการเลือกตั้งครั้งนี้ ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเก้า วรรคสาม ระบุไว้ชัดว่า ให้ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง มีอำนาจพิจารณาและวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง และการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา สอง เพราะเหตุใด เรื่องคอขาดบาดตายซึ่งกระทบต่อความเป็นไปของบ้านเมือง และผลประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติเช่นนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ จึงไม่ขึ้นนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัย กลับให้โฆษกศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาแถลงเป็นเชิงแถลงข่าวของศาลรัฐธรรมนูญแทน สาม เพราะเหตุใด คำวินิจฉัยกลางอย่างไม่เป็นทางการ ที่ศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่ ในภายหลัง จึงมีข้อความไม่เหมือนกับการแถลงของโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และคำวินิจฉัยกลางอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะต้องนำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา จะออกได้เมื่อไหร่ และจะมีข้อความเหมือนกับคำวินิจฉัยกลางอย่างไม่เป็นทางการหรือไม่ สี่ เพราะเหตุใด ศาลรัฐธรรมนูญ จึงไม่เปิดเผยคำวินิจฉัยส่วนตน ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนในวันที่โฆษกศาลรัฐธรรมนูญแถลงคำวินิจฉัย ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสอง ระบุไว้ชัดเจนว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกคน ที่เป็นองค์คณะ จะต้องทำความเห็นในการวินิจฉัยในส่วนของตน พร้อมแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุม ก่อนการลงมติ ข้อ ห้า เพราะเหตุใด ศาลรัฐธรรมนูญจึงชี้ว่า พระราชกฤษฎีกา เฉพาะในส่วนที่ให้จัดการเลือกตั้ง วันที่สองกุมภาพันธ์เป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปด ในเมื่อข้อเท็จจริงมีว่า กกต.ไม่สามารถจัดการเลือกตั้ง ให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ความจริงแล้ว ต้องเป็นเรื่องการจัดการเลือกตั้งขัดต่อพระราชกฤษฎีกามากกว่า ไม่ใช่พระราชกฤษฎีกาขัดต่อรัฐธรรมนูญ หก เพราะเหตุใด คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จึงไม่มีเรื่องคำกล่าวหา ซึ่งเป็นเงื่อนไข ที่บัญญัติบังคับไว้ ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสี่ และข้อเท็จจริงที่ต้องระบุในคำวินิจฉัย ตามมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสี่ ก็เช่นกัน เพราะเหตุใด จึงไม่พิจารณาข้อเท็จจริงที่ว่า สาเหตุที่ผู้สมัครไม่สามารถสมัครใน ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งได้ เป็นเพราะมีการขัดขวาง และคุกคามอย่างรุนแรง และกกต.ก็ย่อหย่อน แถมอิดออดในการปฏิบัติหน้าที่ แต่กลับไปยกข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้ง มาล้มการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของคน ยี่สิบ ล้านคน และที่ได้ดำเนินไปจนสำเร็จเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า ประเทศแตกแยกหนักขึ้นเพราะศาลรัฐธรรมนูญ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ